มีคนขอวิธีถอดกาวเจลติดเล็บปลอมนะคะ ก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้พีชีพอีกแล้วค่ะทุกคน เอาเป็นว่าไปดู intro ใหม่ของปาก่อน สวัสดีเพื่อนๆช่อง Floral Nails ทุกคนนะคะ คลิปนี้ปาจะมาถอดกาวเจลติดเล็บปลอมให้ดูด้วยกันสองวิธีนะคะ ถือว่าเป็นการรีวิวต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว วิธีที่หนึ่งการใช้น้ำยาละลายกาวนะคะ ซึ่งวิธีนี้จะเหมาะกับการใช้กาวเจลที่โซกถอดออกได้ง่ายค่ะ วิธีที่สองการใช้น้ำยาถอดเจลหรือว่าถอดอะคริลิกนะคะ วิธีนี้จะเหมาะกับกาวเจลที่ถอดล้างยากนะคะ หรือว่าถอดไม่ได้ด้วยน้ำยาละลายกาวนั่นเอง และนี่ก็คือลายเล็บที่เราจะมาถอดเจ้ากาวเจลออก ผ่านไปได้ สิบห้า วันนะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องถอดกาวเจลออกแล้วนะคะ อันนี้มือข้างซ้ายที่เราทาเจ้ากาวเจลขวดขาวนะคะ ปาก็จะถอดออกด้วยเจ้าน้ำยาละลายกาวนะ ก็คือค่อยๆเติมน้ำยาลงไปตามช่องว่างนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้ส้มนะคะ ค่อยๆดันหรือว่าแงะไปตามบริเวณรอบๆเล็บนะ เล็บปลอมที่เราแกะออกมาก็คือยังเป็นทรงอยู่นะคะ แม้ว่าตรงโคนที่แบบมันก็อาจจะมีความแบบอ่อนนิ่มอยู่บ้างเลย แล้วก็หน้าเล็บเนี่ยมีรอยการดึงนะคะ นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของการติดกาวเนาะ มาเล็บต่อไปกันบ้างค่ะ ปาจะทำให้ดูว่าถ้าเราไม่ใช้น้ำยาละลายกาวแล้วเราแงะเจ้าเล็บปลอมออกเลยเนี่ย หน้าเล็บของเราจะเป็นยังไง อันนี้คือปาเสียสละทำให้ดูนะคะ เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ดูว่า เวลาที่เราใช้กับไม่ใช้เนี่ย เราถนอมหน้าเล็บกับไม่ถนอมหน้าเล็บเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง ชมจ้า มาค่ะ ไว้อะไรให้หน้าเล็บปาสองวิ เห็นได้ชัดเลยว่าเล็บฉีกเป็นชั้นๆ เป็นแผ่นแล้วก็เป็นร่องนะคะ นะ แล้วก็รอยเนี่ยมีเยอะกว่าสองนิ้วแรกที่ถอดด้วยน้ำยาถอดกาว มาต่อกันที่ข้างขวานะคะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยปาก็เริ่มใช้เจ้าน้ำยาละลายกาวแหละ แต่ว่าข้างเนี้ย อืม คือแน่นมาก กาวแน่นแบบ แน่นมากจริงๆทุก ขนาดว่าเล็บที่ติดไปนี่คือ สิบห้า วันนะคะ ยังแน่นขนาดนี้ แล้วปัญหาที่เจอขณะตอนที่ใช้เจ้าน้ำยาละลายกาวเนี่ย คือตัวกาวขวดดำที่เราใช้อะเขาจะมีปฏิกิริยาเหมือนกับว่าพอโดนน้ำยาละลายกาวอะก็กลายเป็นว่าไปย่อยกาวด้านในเนี่ยให้มันแบบยึดเกาะเข้าไปอีกอะค่ะ แล้วมันก็เป็นแบบเป็นเป็นความแบบเหนียวเหนียวเป็นเมือกเมือกยางๆอะค่ะทุกคน คือถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยตรงบริเวณที่ปางแงะเนี่ยจะเห็นว่าข้างๆอะเป็นเหมือนแบบว่าคราบคราบแบบคราบเมือกกาวอะค่ะ เออ ก็คือล้างไปมันก็ติดอีก พอล้างไปมันก็ติดอีก คือแค่นิ้วนี้นิ้วเดียวนะคะ ปาใช้เวลาแบบ ล้างอยู่นานมากอะ นานแบบนานมากจริงๆ นาน นานจนแบบ โอ้โห นึกในใจว่าแบบ เอ้ย ทำไมมันติดขนาดนี้อะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือแบบ ปาเตรียมใจเลยอะ เตรียมใจว่าแบบ โอ้ย หน้าเล็บข้างนี้ฉันไม่รอดแน่ๆ อันนี้ก็คือคราบกาวเศษกาวนะคะ ซึ่งมันก็เหนียวติดมือค่ะ เป็นแบบหนึบๆอะ อันนี้ก็แงะมานานมากแล้วนะคะ ก็ไม่ยอมออกสักทีนะคะ ก็เลยตัดเล็บเตรียมจะถอดด้วยน้ำยาถอดอะคริลิกค่ะ แต่ก็ยังไม่วายจะขอลองต่อนะคะ ขนาดตัดเล็บแล้วนะคะ แบบช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแล้วอะแต่ว่าไม่ออกสักทีอะทุกคน คือจะทนไปไหนทนเกิน นะ ก็เดี๋ยวเราเตรียม ถอดออกเลยละกันนะคะ ด้วยการ ใช้ตะไบหยาบนะคะ ปาใช้ตะไบหยาบที่ หนึ่งร้อยกิตนะ ก็คือหยาบที่สุดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำยาเนี่ยซึมตัวได้ไว ตะไบหน้าเล็บจนทั่วแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมฟอยล์เพื่อที่จะห่อเล็บนะ ในคลิปนี้ปาเปลี่ยนแล้วนะคะ มาใช้เป็นฟอยล์ เอ่อสำหรับห่อเล็บถอดเล็บเนี่ยเป็นของเกาหลีนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ปาใช้เป็น จำยี่ห้อไม่ได้อะแต่เคยแนะนำไปสักคลิปหนึ่งนะคะ มันเป็นฟอยล์แบบที่เราเอาไว้ใช้ทำอาหาร จริงๆแล้วยี่ห้อนั้นน่ะมีความหนานะ แต่ว่าครั้งละครั้งล่าสุดเลยที่ปาไปซื้ออะมันบางแล้วอะทุกคนปาก็เลยไม่ใช้แล้วนะคะ เลิกใช้แล้ว ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นเจ้าฟอยล์ถอดเล็บเฉพาะเลยนะ ของอันนี้ก็จำเอาไว้แล้วก็ไปซื้อตามได้นะคะ ตัวนี้จะมีความหนา ความหนากำลังดีเลยนะ จากนั้นเพื่อนๆก็เทน้ำยาถอดเจลถอดอะคริลิกเนี่ยนะคะ บนสำลีเทให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ห่อฟอยล์พักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นก็ใช้ pusher ค่อยๆขูดออกนะคะ ก็เป็นวิธีเดียวกับที่เราถอดสีเจลนั่นเองนะ ถ้าหากว่ายังออกไม่หมดนะคะ ก็ใช้ตะไบหยาบตะไบให้ทั่วบริเวณที่ยังออกไม่หมดนะคะ แล้วก็ชุบน้ำยาแล้วห่อฟอยล์กลับไปตามเดิม เมื่อกี้ระหว่างตะไบเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าเล็บจริงเราเนี่ยเริ่มบางแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นสภาพหน้าเล็บนะคะ การใช้เจ้ากาวเจลติดเล็บขวดสีดำจากคลิปที่แล้วนะคะ พอถอดเนี่ยมันก็ถอดออกยากมากๆเลยนะ ทำให้เวลาถอดออกเนี่ยก็จะมีการดึงหน้าเล็บเกิดขึ้นเยอะกว่าปกติมากๆเลยนะ ใครที่ใช้ยี่ห้อนี้ก็แนะนำว่าให้เจียออกดีกว่าค่ะ ที่เห็นก็คือหน้าเล็บบางเป็นร่องลึก ซึ่งปาใช้เวลาปรับสภาพเล็บอยู่สองเดือนกว่านะคะ ตอนนี้ก็ปกติแล้วเหลือแค่เพียงรอยคลื่นหยักที่ยังต้องดูแลต่อ แล้วพบกันต่อในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย